โนอึลมา โนอึล น้ำเต็มสระน้อยแล้ว โนอึลมา ได้น้ำเต็มสระเลย หายร้อนไปหน่อย ลมเย็นแล้ว น้ำเต็มทุ่งนา น้ำท่วมป่าฟักทองเลย โอ้ อุตส่าห์เอาแตงมาหยอดอีกน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ๋ย พายุโนอึลมาน้ำท่วมป่าฟักทองเลย แตงไทยน้ำท่วมหมดเลย โอ้ หญ้า ดูดิ น้ำท่วมป่าฟักทอง ป่าแตงกวา ข้าวโพดวะ น้ำท่วมอีกแล้ว เขาทำนารอบสองเนี่ย น้ำจึงเลยอะ ทำนารอบสอง น้ำจึงนอง น่ะ พายุโนอึล โอ้ นกปากอ่างหรือนกกระยางอะ เจ้าปากอ่าง เขาหว่านข้าวแล้วนะครับพี่น้อง นาข้าว นาข้าว ป่าอ้อย โอ้ ลมเย็นดีแต่เช้าเลย ฝนจะมาอีกสละมั้งนี่ พี่น้องเอ๋ย ข้าวโพดสวนหย่อมน้ำท่วมเลย ทุ่งนาสวยงาม